เคยรู้สึกไหมครับว่าความเชื่อเรื่องคอเลสเตอรอลที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดก็ได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกมาสำรวจเรื่องราวจากหนังสือที่ชื่อว่า The Great Cholesterol Con ของ Dr. Malcolm Kendrick กันครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้เรื่องสุขภาพนี้ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ วันนี้บอกอย่างพรุ่งนี้บอกอีกอย่างทำเอาเราตามไม่ทันกันเลยทีเดียว สรุปแล้วจะให้เชื่ออะไรกันแน่เนี่ย แต่ท่ามกลางข้อมูลที่มันสวิงไปสวิงมาเนี่ยนะครับ มันมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งที่แบบโอ้โห แข็งแกร่งมาก ไม่เคยเปลี่ยนเลย นั่นก็คือความเชื่อที่ว่าคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยแหละ คือต้นเหตุของโรคหัวใจ แล้วถ้าเกิดว่าความเชื่อที่มันฝังหัวเรามาตลอดเนี่ย มันผิดล่ะครับ นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการสำรวจเรื่องราวในวันนี้ เรามาลองตามไปดูกันดีกว่าครับว่าเรื่องจริงมันเป็นยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันที่จำเลยที่หนึ่งเลย เจ้าคอเลสเตอรอลเนี่ยแหละ ตกลงแล้วมันเป็นผู้ร้ายตัวจริงเสียงจริงอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า ก่อนอื่นเลยนะ เราต้องมาเคลียร์กันก่อนว่าไอ้คำว่าโรคหัวใจที่เราพูดกันเนี่ย จริง ๆ แล้วตามหลักการแพทย์มันคือโรคของหลอดเลือดแดงนะครับ ไม่ใช่โรคของตัวหัวใจเพียวๆ ภาพจำของหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ ที่ว่าหลอดเลือดเรามันก็เหมือนท่อน้ำอ่ะ พอไขมันไปเกาะมากๆ มันก็ตัน แต่หนังสือเล่มนี้บอกว่า เฮ้ย นั่นมันเป็นความเข้าใจที่ผิดแบบผิดไปคนละเรื่องเลย และที่พีคไปกว่านั้นก็คือ จริง ๆ แล้วคอเลสเตอรอลเนี่ยไม่ใช่ผู้ร้ายอย่างเดียวนะครับ ร่างกายเราเนี่ยขาดมันไปไม่ได้เลยนะ คือมันจำเป็นมาก ๆ ตั้งแต่เรื่องสมอง เรื่องเซลล์ ไปจนถึงการสร้างฮอร์โมนเพศเลยแหละครับ โอเค พักเรื่องคอเลสเตอรอลไว้ก่อน เราไปดูผู้ต้องหาอีกรายกัน ไขมันอิ่มตัวครับ ที่เขาบอกว่าเป็นเพื่อนซี้คู่หูอาชญากรรมของคอเลสเตอรอลเลย จริง ๆ ถ้าเราไปส่องดูโครงสร้างทางเคมีของมันนะ มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ต่างกันแค่นิดเดียวเองครับ คือตัวหนึ่งแขนมันเต็ม อีกตัวหนึ่งแขนมันไม่เต็ม ก็แค่นั้นเลย อันแล้วไอ้คำที่เราได้ยินบ่อยๆล่ะโอเมก้า 3 เนี่ยมันคืออะไร จริง ๆ มันก็คือชื่อเรียกตามตำแหน่งทางเคมีนี่แหละครับ ไม่ได้มีอะไรลึกลับซับซ้อนเลย เห็นไหมครับ ศัพท์ยากๆ บางทีมันก็มีที่มาง่าย ๆ แบบนี้เอง ทีนี้มันก็มีคำถามสำคัญเกิดขึ้นครับว่า ถ้าไขมันอิ่มตัวมันร้ายขนาดนั้นจริง การกินน้อยลงก็ต้องป่วยน้อยลงสิใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลที่มันอาจจะทำให้ต้องคิดใหม่กันเลย อ่ะ ลองดูกราฟนี้นะครับ กลุ่มประเทศที่กินไขมันอิ่มตัวน้อยที่สุดในโลก บางประเทศ อย่างจอร์เจีย ทาจิกิสถานเนี่ย กลับกลายเป็นว่าอัตราการตายจากโรคหัวใจพุ่งปรี๊ดเลยครับ สูงมากๆ แล้วตัดภาพมาที่อีกฝั่งหนึ่ง กลุ่มที่กินไขมันอิ่มตัวเยอะสุดๆ อย่างฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ กลับมีอัตราการตายจากโรคหัวใจต่ำเตี้ยเรี่ยดินเลย เอ๊ะ มันยังไงกันแน่เนี่ย ชักจะงงแล้วใช่ไหมครับ และนี่ครับ เรามาถึงพยานปากเอก หรือหลักฐานชิ้นโบแดงของการสืบสวนครั้งนี้ นั่นก็คือเคสของประเทศญี่ปุ่นครับ ดูข้อมูลนี้สิครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นในช่วงเวลาประมาณ 40 ปี คนญี่ปุ่นเปลี่ยนการกินไปเยอะมาก โดยเฉพาะไขมันเนี่ย คือกินเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง 4 เท่า ย้ำว่า 4 เท่าเลยนะครับ ถ้าตามตำราเป๊ะๆเลยนะ กินไขมันเพิ่มขึ้นขนาดนี้ คนญี่ปุ่นน่าจะเป็นโรคหัวใจตายกันเป็นเบือเลยใช่ไหมครับ แต่ผลที่ออกมาคือตรงกันข้างแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย อัตราการตายจากโรคหัวใจกลับลดลงฮวบๆเลยครับ ไม่น่าเชื่อ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ไม่ใช่แค่โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรกเนี่ย ก็ลดลงแบบถล่มทลายเหมือนกันในช่วงเวลาเดียวกัน เอาละพอมาถึงตรงนี้ ผู้ต้องสงสัยเบอร์ต้นๆ อย่างคอเลสเตอรอลกับไขมันอิ่มตัวเนี่ยชักจะดูไม่น่าใช่คนร้ายตัวจริงละ แล้วคำถามคือ ถ้าไม่ใช่พวกนี้ แล้วใครล่ะ คือตัวการ หนังสือเล่มนี้มีคำตอบที่น่าสนใจมากๆ มานำเสนอครับ ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับเขาชี้ไปที่ระบบหนึ่งในร่างกายเรา มันเป็นเหมือนระบบเตือนภัยครับ เรียกว่าแกน HPA ลองนึกภาพมันเป็นสวิตช์หลักของร่างกายก็ได้ครับ พอเราเจอเรื่องเครียดปุ๊บ สวิตช์นี้ก็จะถูกเปิดขึ้นมาทันที แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าสวิตช์นี้มันเปิดนะครับ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าสวิตช์นี้มันถูกเปิดค้างไว้นานเกินไป ไอการที่มันทำงานตลอดเวลาแบบเรื้อรังนี่แหละครับ ที่มันไปสร้างปัจจัยเสี่ยงต่อโรคหัวใจสารพัดอย่างเลย แล้วจุดที่มันน่าทึ่งมากก็คือ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกว่าความเครียดเนี้ยมาจากอาหารที่เรากินนะ แต่เขาชี้ไปที่ความเครียดทางสังคมและจิตใจ เรื่องแบบสถานะทางสังคม การรู้สึกว่าควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้ หรือการรู้สึกแปลกแยกจากสังคมอะไรพวกนี้ต่างหาก โอเคครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการสำรวจเรื่องราวของเรากันแล้ว เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้มันท้าทายความเชื่อเดิมๆของเรายังไงบ้าง ในหนังสือเขายกคำพูดของนักปรัชญาที่ชื่อคาร์ล ปอปเปอร์มาอธิบายครับ เรื่องหงส์ดำคือถ้าเราเชื่อมาตลอดว่าหงส์ทุกตัวในโลกเป็นสีขาว แต่ถ้าวันหนึ่งเราไปเจอหงส์ดำแค่ตัวเดียว ทฤษฎีที่ว่าหงส์ทุกตัวสีขาวก็คือจบเลย และเคสของญี่ปุ่น มันก็อาจจะเป็นหงส์ดำของทฤษฎีเรื่องคอเลสเตอรอลนี่แหละครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามนี้ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันดูนะครับ หลังจากที่เราเพ่งเล็งโฟกัสไปที่เรื่องอาหาร เรื่องไขมันกันมานานแสนนาน มันจะเป็นไปได้ไหมครับว่า จริง ๆ แล้วเราอาจจะมองผิดจุด หรือกำลังหาคำตอบกันผิดที่มาโดยตลอดเลย